ทุกคนมื้อนี้จะพาไปส่อนกุ้งตามมาเลย
นี่ก็คือวิธีการส่อนกุ้งของเฮาจ้า ใช้คนลากประมาณ เจ็ดถึงแปด คนจ้าในการส่อนแต่ละเทื่อแต่มื้อนี้ที่เห็นน้ำน้อยแบบนี้ก็คือเฮาจะขว่ำบ่อจ้าหรือภาษาบ้านเฮาเรียกว่าล้างบ่อกุ้งจ้าเฮาจะลากกุ้งออกให้ได้หลายที่สุดจ้าเพราะว่าเวลาที่น้ำลดแล้วเฮาจะได้เก็บกุ้งให้น้อยที่สุดกุ้งจะได้บ่ตายจ้าที่เห็นน้ำน้อยแบบนี้บอกได้เลยจ้าว่าเมื่อยระดับสิบเลยจ้าเมื่อยกว่าส่อนปกติหลายจ้าถึงจะเมื่อยแต่ว่าคนงานเฮาก็สู้บ่ถอยจ้าเพราะว่ามีแต่ระดับมืออาชีพ มีแต่ระดับแบบว่ารุ่นใกล้ปลดเกษียณทั้งนั้นจ้าการล้างบ่อของเฮาจะลากกุ้งไปขังรวมกันซะก่อนจ้าแล้วค่อยไปคัดทีหลัง เพราะว่าจะมีทั้งปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็มีทั้งหอยนำจ้า ลากเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาจะพาวัยรุ่นวัยใกล้ปลดเกษียณเฮาไปคัดกุ้งกันต่อจ้า และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของเฮาเด้อจ้า และหน้าตากุ้งที่เฮาลากมาก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้า มีทั้งหอยทั้งปลาเล็กปลาน้อยรวมกันจ้า ในขณะที่เฮาทำงานกันนั้นมารวยก็อยู่ในสภาพแบบนี้
มารวย มารวยมาส่อนกุ้ง หัวควรยายล้อมนะ สอนกุ้งจะของเล่นในโทรศัพท์
จะอ้วน
หัวควรยายล้อมนะ
จะอ้วนป่าโอ้กุ้งหัวตาตายเนี่ยมารวย <laughs> มารวยเป็น เออ เป็นหวัดอยู่ โอ้ย เฮ้ ไอ เอาตั้งออกจากของถิ่นกันเลย
เอามาเถอะแม่
เรื่องเขาก็ขังหมองโดด
มารวยมาเก็บกุ้งพี่มา มาทำงานพี่เร็ว
เอาไว้ใส่เพื่อนเถอะหรอก โอ้ยโอ้ยยังไงสิ
นี่ก็คือหน้าตากุ้งที่เฮาคัดเสร็จเรียบร้อยละจ้า ตัวขนาดนี้จะอยู่ที่ไซส์ประมาณ
เออตักตัก
สิบแปด ตัวโลเด้อจ้าเฮาก็จะเตรียมตักกุ้งขึ้นไปขังใส่ออกซิเจนไว้ท่าพ่อค้ามารับจ้า ส่วนทีมงานวัยรุ่นวัยใกล้ปลดเกษียณของเฮาก็จะมาคัดหอยกับคัดปลาออกจ้า
ทีมงานคุณภาพนะครับยายล้อมเงยหน้าขึ้นสิ
เออ
<laughs>
เก็บกุ้ง